วันนี้เราจะมาทำการบ้านใช่ไหม
ใช่
ไหน จงหาผลลบใช่ไหม
ใช่
ลบคืออะไรหักนิ้วออกใช่ไหม
ใช่
ไหนข้อหนึ่ง3 ลบ 1ต้องขึ้นมากี่นิ้ว
สาม
ไหนทำที่สูงสูง ลบเลขอะไร
หนึ่ง
ลบกี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
ไหนเอาลงสิ
หนึ่ง
เหลือกี่นิ้ว
สอง
นับสิ
หนึ่งสอง
เขียนเลข2ลงไป ต่อไปข้อไหน ข้อไหน
ข้อสอง
ข้อ2 4 ลบ 1เอามือขึ้นมากี่นิ้ว
สี่
สูงสูง ลบเลขอะไร
หนึ่ง
ลบเลข1ใช่ไหม
ใช่
4 นิ้วลบ1นิ้วเหลืออยู่กี่นิ้ว ลบสิ
หนึ่ง
เหลืออยู่กี่นิ้วนับ
สาม
นับ
หนึ่งสองสาม
4 ลบ 1เท่ากับ3เขียนลงไป ต่อไปข้อไหน
ห้า
ข้อไหน
ข้อสาม
5 ลบ 2เอามือขึ้นมากี่นิ้ว
ห้า
ไหนทำยังไง สูงสูงไม่เห็น เครื่องหมายลบคือเอานิ้วลงใช่ไหม
ใช่
เอานิ้วลงกี่นิ้ว
สอง
เอาลงสิ
หนึ่งสอง
เหลืออยู่กี่นิ้วนับ
หนึ่งสองสาม
5 ลบ 2เท่ากับ3ใช่ไหม
ใช่
ต่อไปข้อไหน
ข้อสี่
8 ลบ 6ต้องเอามือขึ้นมากี่นิ้ว
แปด
ไหนทำสิ ดูมือตัวเองดูมือตัวเอง8นิ้วนะ กำให้หมด เอามือขึ้นมา8นิ้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ลบอะไรลบคือเอานิ้วลงใช่ไหม
ใช่
เอานิ้วลงกี่นิ้วเนี่ย
หกนิ้ว
เอาลง6นิ้วนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เหลืออยู่กี่นิ้ว
สอง
นับ
หนึ่งสอง
8 ลบ 6เท่ากับ2ใช่ไหม
ใช่
ต่อไปข้อไหน
ข้อห้า
ข้อสุดอะไร ข้อสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
10 ลบ 5ต้องมือขึ้นมากี่นิ้ว
สิบ
10อะไร
สิบนิ้ว
ไหนไม่เห็น นี่เครื่องหมายลบคือเอานิ้วลงใช่ไหมเอานิ้วลงกี่นิ้ว
ใช่ ห้า
เอาลง5นิ้ว
1 2 3 4 5
เออ เหลือกี่นิ้วนับสิ เออเหลือกี่นิ้วนะ
5
เอานับทีละนิ้ว
1 2 3 4 5
10 ลบ 5เหลือ 5ใช่ไหม
ใช่
เขียน เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
เออบ๊ายบาย